สวัสดีเจ้า อาหารเหนือครัวยายน้อมเจ้า วันนี้ยายน้อมนะเจ้า จะมาเยียะเมนู
ห่อหมกทะเลบ่าป๊าวอ่อน
ห่อหมกทะเลบ่าป๊าวอ่อน เพราะว่าไปแอ่วกาดใหญ่มาเนาะ ก็ได้บ่าป๊าวมาถุงใหญ่ๆ ก็เลยนึกถึงเมนูนี้ขึ้นมานะเจ้า ก็อยากกิ๋นก็เลยจวนยายเยียะกั๋นนะ วันนี้เดี๋ยวเฮาไปผ่อนะเจ้าว่าห่อหมกทะเลบ่าป๊าวอ่อนเยียะกั๋นจาใดนะเจ้า ทะเลเฮาก็มีปลาหมึก มีกุ้ง มีปูนะ เอามาเยียะเป๋นเมนูทะเล ทะเล อยู่ตังเหนือก็ได้กิ๋นอยู่นะทะเลเนาะ <laughs> ก็มาเถิงบ้านเฮาอยู่ อ่ะ เดี๋ยวไปผ่อกั๋นเลยเจ้า เมนูห่อหมกทะเลบ่าป๊าวอ่อนนะเจ้า เฮาได้บ่าป๊าวมาก็นี่เลยนะเจ้า ก็ใจ๊บ่าป๊าวอ่อนนะเจ้า นึ่งแก่นเนาะ ก็ขูดเอาแต่เนื้อมันออกมานะเจ้าเนาะ มีป๊าวอ่อน แล้วก็มีทะเลนะ ทะเลนี่มีสามอย่างเนาะ สามกษัตริย์เนาะ มีกุ้งนะเจ้า กุ้งนี่ก็ประมาณ 10 ตั๋วนะเจ้า ปลาหมึกสามตั๋วเนาะ แล้วก็ปูม้านึ่งตั๋วนะเจ้า เฮาก็มาจัดก๋านแกะแบ่งหยังหื้อเรียบร้อยนะเจ้า ตัดหั่น ล้างทำความสะอาดนะเจ้า หื้อเรียบร้อยเป๋นจาอี้เลยนะเจ้า ต่อไปก็เป๋นเครื่องแกงนะจ้า เครื่องแกงมีอะหยังพ่องนะเจ้า ก็จะมีเกลือเม็ดนะเจ้า กึ่งจ๊อนโต๊ะ ข่านี่ประมาณห้าแว่น
สี่แว่นห้าแว่น
สี่แว่นห้าแว่นนะเจ้า
มันน้อย
พอดีนี่มันแว่นบ่ใหญ่เนาะ ก็เลยนักหน้อยนะเจ้า ประมาณห้าแว่นเนาะ จะไคร้นะเจ้า นี่จะไคร้หนึ่งหัวนะเจ้า ซอยเรียบร้อย พริก 1 จ๊อนโต๊ะพูนเลยนะเจ้า อันนี้เพราะว่ามันเดี๋ยวเครื่องมันผสมกั๋น แล้วก็เป๋นน้ำเป๋นหยัง มันจะต้องใจ๊พริกเยอะนักๆ หน้อยนะเจ้า แล้วก็มีนี่ ผิวบ่าคูดนะเจ้า อันนี้กึ่งแก่นเนาะ ถ้าเป๋นแก่นน้อยก็คือทั้งแก่นเลยนะเจ้า หอมแดงหกหัวนะเจ้า หอมขาวหนึ่งหัว ฮากผักป้อมสองฮากนะเจ้า ฮากใหญ่นะ แล้วก็กะปิกึ่งจ๊อนโต๊ะนะเจ้า นี่ อันนี้ก็คือพริกแกงเนาะ แล้วก็จะมีน้ำป๋ากึ่งจ๊อนโต๊ะนะเจ้า
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ
1 จ๊อน
1 จ๊อนโต๊ะนะเจ้า แล้วก็ปึ๊บ ไข่สองแก่น แตกไปละแก่น <laughs> ไข่สองแก่นนะ นี่นะเจ้า อันนี้ก็ขาดบ่ได้ผักนะ ตี้เฮาจะใส่ลงไปนะเจ้าเนาะ ก็จะมีใบโหระพานะเจ้า อันนี้นักน้อยเนาะ โหระพานี่ต๋ามชอบเลย ใผมักนักก็ใส่นักนะเจ้า มักน้อยก็ใส่น้อย แล้วก็มีใบบ่าคูดนะเจ้า ตรงนี้ใบบ่าคูดเนาะ กี่ใบนี่ยาย
สามสี่ใบ
ประมาณสี่ใบ แล้วก็เอามาซอยฝอยละเอียดอย่างอี้นะเจ้านะ ซอยหื้อมันละเอียด เป๋นฝอยอย่างอี้เลยนะเจ้าเนาะ นี่ ต่อไปเดี๋ยวเฮาไปตำเครื่องแกงกั๋นเลยเจ้า ก่อนไปตำน้ำพริกเลยเจ้าเนาะ อันนี้ตี้ขาดบ่ได้ก็คือกะทินะเจ้า อันนี้กะทินี่ยายน้อมได้มา 4 ขีดนะเจ้า แต่ว่าเดี๋ยวเฮาต้องดูปริมาณแหมกำว่าเฮาใส่นักใส่น้อยเนี่ย ต้องดูเครื่องแกงกับทะเลตี้เฮาจะใส่แหมกำนึ่งนะเจ้าเนาะ แต่เฮาเตรียมไว้ 4 ขีดนะเจ้าเนาะ นี่ใส่ไปแล้วนะเจ้า ตำพริกแกง ขยับแป๊บนึง จะเติมยายเนาะ เอาจะไคร้ เอาฮากผักป้อมนะเจ้า ผิวบ่าคูดตี้มันตำยากๆ ทั้งหลายลงไปก่อนนะเจ้า ตำละเอียดละนะเจ้าเนาะ ใส่หอมขาวนะเจ้า แล้วก็หอมแดง กะปินะเจ้า ใส่ลงไปเลย นี่นะเจ้า แล้วก็ตำต่อไปเลย เรียบร้อยแล้วนะเจ้า ต่อไปก็ใส่พริกแห้งแดงปั่นนะเจ้า
ใผขี้คร้านตำก็ซื้อก็ได้นะ พริกแกงเผ็ด
<laughs> เจ้า ถ้าใผบ่ตำคนเดียวก็ยายบอกก็พริกแกงเผ็ดก็ได้นะเจ้า ประหยัดเวลาก่อนเนาะ แต่หื้ออี้มัน เฮาดูต่างใส่เครื่องหื้อมันถึงเนาะ นี่เรียบร้อยแล้วนะเจ้า พริกแกง ต่อไปเฮาก็มาผสมส่วนผสมต่างๆ เข้าด้วยกั๋นเลยนะเจ้า มาแล้วเจ้า ต๋อนนี้เฮาจะมาผสมกั๋นด้วยก๋านตี้มารวนกะทิก่อนนะเจ้า กะทิตะกี้อันแม่ขาวว่ายายซื้อมา 4 ขีดเนาะ อันนี้เฮาเอาลงไป 2 ขีดนะเจ้า กึ่งนึ่งเนาะ แล้วก็รวน รวน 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 หื้อเนื้อกะทิมันเข้มข้นนะเจ้า แตกมันนิดหน่อยก่อนนะเจ้า ก่อนเฮาจะเอาอย่างอื่น พริกแกงหยังลงไปนะเจ้า อันนี้ต๋อนตี้รวนนี่เฮาใจ๊ไฟก๋างนะเจ้าเนาะ ได้ละเจ้า เอาพริกแกงตี้เฮาตำตะกี้ลงเลยนะเจ้า พิถีพิถันในก๋านทำนะเจ้า นี่ก็ขั้นตอน อันนี้ก็คือเฮาตำพริกแกงคนเดียวเนาะ ถ้าใผบ่สะดวกตี้จะเยียะคนเดียวก็ใจ๊พริกแกงเผ็ดนะเจ้าเน่อ เวลาไปซื้อตี้กาดนะเจ้า อันนี้เฮาก็รวนพริกแกง เฮาก็เบาไฟแหมหน้อยนึ่งนะเจ้า รู้สึกว่าถ้ามันแฮงไปก็ เฮาก็ผ่อนลงไปแหมหน้อย ผ่อนไปตางอ่อนนะเจ้า หอมแล้วเจ้า ได้กลิ่นหอมกะทิละ กลิ่นของกะทิ แล้วก็กลิ่นพริกแกง กลิ่นพริกแกงเผ็ดนะเจ้า ขึ้นมาละ
หอมไปแบบตั้งกลิ่นไป
จะชอบ ก็จะหอมผิวบ่ากูดเนาะ จะมีกลิ่นของผิวบ่ากูด ของอัน หอมขาว หอมแดง จะไคร้ เพราะว่าพริกเครื่องแกงแต่ละอย่างก็เป๋นสมุนไพรเนาะ ก็กิ๋นไปก็หื้อประโยชน์กับร่างก๋ายทุกอย่างนะเจ้า ถ้าเฮาบ่กิ๋นนักล้ำไป มันก็อยู่ในระดับพอดี ก็จะเป๋นประโยชน์หมดเลยนะเจ้า อันนี้เฮาก็
ไป เดี๋ยวเติมน้ำมันเต้าใส่หน่อย
เข้มข้นแล้วนะเจ้าเนาะ
น้ำเต้าใส่หน่อยมันหอม
เสร็จแล้วก็เอาน้ำบ่าเป้าตี้เฮาโบ๊ะไว้ตะกี้นะเจ้า มาใส่นะเจ้า 1 ปากหรือ 1 ทัพพีเนาะ <laughs> เติมแตนน้ำเปล่า ปกติถ้าเฮาว่ากั๋วมันแห้งอย่างเฮาต้องเติมน้ำเปล่าก่อน แต่นี่เฮามีน้ำบ่าเป้า เฮาก็เอาน้ำบ่าเป้าใส่เลยนะเจ้า ใส่ลงไป 1 ทัพพีหรือ 1 ปากนั่นเอง ไปกับน้ำป๋าใส่ไปนะเจ้า น้ำป๋ากึ่งจ๊อนโต๊ะเนาะ ตี้เฮาเตรียมไว้ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ 1 จ๊อนโต๊ะนะเจ้า นี่นะเจ้า เรียบร้อยได้ตี้แล้วนะเจ้า เฮาก็เอา นี่ เครื่องทะเลเฮาลงเลยนะเจ้า สามเกลอ <laughs> ปู กุ้ง ปลาหมึกนะเจ้า เอาลงไปรวน ผัดกับพริกแกง อันนี้เฮาก็เอามาผัดมาคั่วตวยเพื่อหื้อมันเข้าเนื้อเนาะ หื้อพริกแกงเนี่ยมันเข้าเนื้อก่อนนะเจ้า แล้วเดี๋ยวเวลาเฮาไปนึ่ง เฮาก็จะใจ๊เวลาบ่เมินนะยายเนาะ
แม่นแล้ว
ก็หมอกไข่สุก
เพราะว่ามัน ไข่อย่างนี้มันก็ มันถือว่าสุกละ เอาไปนึ่งมัน
หื้อมันหอมบ่าเป้านะเจ้าเนาะ
หอมบ่าเป้า
แล้วก็ไข่นะเจ้า ใส่ไปเลย ตี๋ในนั้นเลยนะเจ้าเนาะ หอมนะเจ้า <laughs> หอมฉุยเลย อันนี้ก็เฮาคั่วจ๋นไข่ตี้เฮาใส่ไปสุกนะ แล้วก็เนื้อกุ้ง เนื้อป๋า ปลาหมึกนะเจ้า หดตั๋วละ นี่เฮาก็โอเคแล้ว เรียบร้อย
หัวกะทิหน่อยนึ่ง
ยายจะเติมหัวกะทิแหมนิดนึ่งนะเจ้า ก็คือแหม 1 ทัพพี น้อยไป 2 ทัพพี
ทัพพีเดียว
ทัพพีเดียว อ๋อ ยายบอกทัพพีเดียว เติมหัวกะทิแหมหน่อยนะเจ้า เพื่อความเจ้มจ้น แล้วก็เอาผักหยังลงไปเลยนะเจ้า นี่ใบมะกรูดลงไปก่อน ใบมะกรูดซอยนะเจ้า มะพร้าวอ่อนนะเจ้า ลงไปเลย เอาลงไปคั่วตวยเลยนะเจ้า
หน่อยเดียวก๋ายเป๋นนักแล้วเนี่ย
<laughs> แม่น ตะกี้กะว่าจะเยียะสองแก่นนี่นะ บ่าป๊าวสองแก่นนะ ตี้จะเยียะ เฮาเอาบ่าป๊าวสองแก่นเนาะ แต่ว่าเนื้อตี้เฮาใจ๊ เฮาใจ๊แค่แก่นเดียวนะเจ้า นี่ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะเจ้า แล้วก็เดี๋ยวเฮาก็ปิดไฟแล้วก็ใส่ใบโหระพา เรียบร้อยแล้ว นี่ ปิดไฟใส่โหระพาได้เลยนะเจ้า ใผมักได้จะไปโรยหน้าเอาต๋อนอันตี้สุกแหมก็ได้นะเจ้าเนาะ นี่ก็ใส่ไปเลย หอมโหระพาก็ตี้บ้านนะใบใหญ่มาก ใหญ่ขนาดนะเจ้า นี่เลย
ใส่พริกแดง พริกแดงซอยใส่เลย แต่นิดหน่อย
เดี๋ยวเฮาก็เอาไป
เหลือหน่อยเดียวค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเฮาก็เอาไปใส่บ่าป๊าวนะเจ้า นี่นะเจ้า รสชาตินี่บ้านแม่ขาวโอเคเป๊ะนะเจ้า แต่ถ้าใผมักเผ็ดมักหยังก็เพิ่มเติมไปต๋ามความชอบนะเจ้าเน่อ นี่
สงสัยจะล้น สงสัยจะล้น
สงสัยจะล้นบ่าป๊าวเดี๋ยวเนอะ เอาบ่าป๊าวมาวาง อ่ะ อันนี้นะเจ้า ตักมาใส่บ่าป๊าวนะเจ้า ตี้จริงก็กิ๋นได้เลยเนาะนี่นะ <laughs> แต่ก็เฮาเอาไปใส่บ่าป๊าวนึ่งแหมกำหื้อมันหอมเนาะ บางคนเปิ้นก็ผัดขะล่มส้มซ้ำขึ้นนี่นะ แต่เฮาแบบจัดก๋านใส่มันเรียบร้อยเลยนะเจ้า นี่หน้าต๋า นี่ โอเค อ่ะ เอาน้ำบ่าป๊าวหยอดหน้าหื้อหน้อยนะเจ้า
2 จ๊อนนะ
2 จ๊อน นี่เจ้า อุ๊ย นี่เรียบร้อย เดี๋ยวเฮาไปนึ่งกั๋นเจ้า นี่นะเจ้า เฮาก็เอามาใส่ลังถุงนึ่งละนะเจ้าเนาะ เออ ตี้จริงมันต้องเอาผ้า อะหยังวะ พลาสติกแรปปิด หรือว่าเอาฝามันปิด แต่นี่เฮาอย่างอี้เลยนะเจ้า <laughs> เพราะว่าเฮาอยากกิ๋นเนาะ นี่ นี่เลย นี่เรียบร้อยแล้วนะเจ้า แว้ง นี่นะ นี่เฮาก็นึ่งต่อ นี่นะเจ้า นี่หน้าต๋าเนาะ งามล้ำงามเหลือนะเจ้า นี่หอมฉุยเลยนะเจ้า อันนี้ก็ขึ้นโต๊ะกิ๋นได้เลยนะเจ้า หอมฉุย อันนี้ตะกี้เฮาก็นึ่งประมาณ 10 นาทีเนาะ หื้อกลิ่นของบ่าป๊าว เปลือกบ่าป๊าวเนี่ยมันเข้าเนื้อเข้าเครื่องนะเจ้า ก็จะมีรส จะมีกลิ่นหอมของบ่าป๊าวแหมระดับนึ่งนะเจ้า เดี๋ยวเฮาไปขึ้นโต๊ะกั๋นเลย เจ้า สวยงาม สวยงาม นี่ นี่ มาแล้ว มาแล้วนะเจ้า หอม หอมขนาดเลยนะเจ้า อันนี้เปิ้นฮ้องว่าอะหยังก่อยาย
ห่อหมกทะเล
ห่อหมกทะเลบ่าป๊าวอ่อนนะเจ้า เออ จะเป๋นห่อนึ่งติ๊กๆ อะ คนเหนือนี่นะ เวลาจะเนี่ยหยังก็จะเป๋นห่อนึ่งนะ อันนี้มันเป๋นสูตรตังไทย แล้วก็เป๋นห่อหมกนะเจ้า ห่อหมกแบบ ห่อหมกทะเลบ่าป๊าวอ่อนนะเจ้า ก็ลองไปเยียะกั๋นผ่อเนาะ อันนี้ยายน้อมเปิ้นจะสอนแบบต๋ำเครื่องแก๋งคนเดียวนะเจ้า แต่ถ้าใผบ่สะดวกเนาะ ก็ใจ๊พริกแก๋งเผ็ดได้เจ้า เอามาคั่ว เอามาเยียะกั๋นผ่อนะเจ้าเนาะ ใผชอบคลิปนี้ก็บ่ดีลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลก์ กดแชร์ เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อยายน้อมตวยนะเจ้าเน่อ อาหารเหนือครัวยายน้อม สวัสดีเจ้า หอมฉุยเลย แม่ขาวจะไปกิ๋นแล้ว นี่